เจริญสุขเจริญพรศรัทธาสาธุชนทั้งหลาย วันนี้วันที่เจ็ดมกราคมสองพันห้าร้อย หกสิบแปด ได้รับเอกสารจากคณะสงฆ์ตำบลฝั่งแดง มีพระครูสันติบวรธรรม เจ้าคณะตำบลฝั่งแดงพร้อมด้วยคณะสงฆ์ สาธายกทายิกาศรัทธาชาชนทั้งหลาย ได้จัด งานปริวาสกรรม ปฏิบัติธรรม บวชชีพราหมณ์ที่วัดศรีโคตรคีรี จัดงานปริวาสกรรมในวันที่เจ็ดวันนี้ ถึงวันที่สิบหกมกราคมสองพันห้าร้อย หกสิบแปด รวมสิบวัน วัดศรีโคตรคีรี บ้านโพรงตำบลฝั่งแดง อำเภอธาตุพนมจังหวัดนครพนม ได้มีหนังสือขอความอนุเคราะห์ อุปถัมภ์ภัตตาหาร น้ำปานะ ส่งถึงเจ้าคณะ ตำบลธาตุพนมเขตหนึ่ง มีพระครูสุตะเจติยานุรักษ์เจ้าคณะตำบลธาตุพนมเขตหนึ่ง ผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดพระธาตุพนม ร่วมกับวัดอารามต่างๆในเขตปกครองของคณะสงฆ์ตำบลธาตุพนมเขตหนึ่ง สนับสนุนการบวชชีพราหมณ์ปฏิบัติธรรมปริวาสกรรม ในครั้งนี้น้ำดื่มห้าสิบโหล จึงถือโอกาส ประชาสัมพันธ์ให้ศรัทธาสาธุชนทั้งหลาย ได้ร่วมสาธุและอนุโมทนา ในคณะสงฆ์ตำบลธาตุพนมเขตหนึ่ง และร่วมอนุโมทนาสาธุการกับคณะสงฆ์ตำบลฝั่งแดง ที่ปฏิบัติธรรม จากกิจกรรมทุกปี เริ่มวันที่เจ็ดถึงวันที่สิบหกมกราคมนี้รวมสิบวันโดยพร้อมเพรียงกันติดตามศาสนกิจได้ตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป ว่าจะเปิดครับ กันชนะนี่ครับเปิดออก เดินทางมาถึงวัดศรีโคตรคีรีแล้ว สถานที่ปฏิบัติธรรม เปิดงานวันนี้ มีพระครูสันติบวรธรรมเจ้าคณะตำบลผันฝั่งแดง เจ้าอาวาสวัด ศรีโคตรคีรี ท่านเป็นพระอุปัชฌาย์ด้วย นิมนต์ครับสงน้ำช่วยหน่อย เหงื่อจะได้ออกจะได้สงน้ำนิมนต์ครับ เออเอาเรียงไว้เลยเรียงตรงไหน เรียงไว้ครับผม เจริญสุขเจริญพรศรัทธาสาธุชนทั้งหลาย วันนี้วันอังคารที่เจ็ด มกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปด คณะสงฆ์ ตำบลธาตุพนมเขตหนึ่ง มีพระครูสุตตะเจติยานุรักษ์เจ้าคณะตำบลธาตุพนมเขตหนึ่ง ผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดธาตุพนมพร้อมด้วยอารามในเขตปกครอง มีวัดหัวบึงทุ่ง วัด ราชกิจศิลาเหล็ก วัดหัวดอน วัดเทพนิมิตหัวดอนน้อย วัดดงคราม สวนสมเด็จพุทธาจารย์ ที่พักสงฆ์ป่าสุริโย ได้ร่วมสนับสนุนการเข้าปริวาสกรรมปฏิบัติธรรม บวชชีพราหมณ์ที่วัด ศรีโคตรคีรีตำบลฝั่งแดง อำเภอธาตุพนมนครพนม มีพระครูสันติบวรธรรม เจ้าอาวาสวัดศรีโคตรคีรีเจ้าคณะตำบลฝั่งแดง ร่วมกับคณะสงฆ์ในเขต คณะสงฆ์ตำบลฝั่งแดง มีศรัทธาสาธุชนทั้งหลายทายกทายิกา ร่วมปฏิบัติธรรม เปิดงานวันนี้วันที่ เจ็ด มกราคม ถึงวันที่ สิบหก มกราคมรวม สิบ วัน คณะสงฆ์ตำบลธาตุพนมเขตหนึ่งสนับสนุนการปฏิบัติธรรมในวันนี้น้ำดื่ม ห้าสิบ โหล จึงถือโอกาสบอกกล่าวให้ศรัทธาสาธุชนทั้งหลายได้ร่วมสาธุกับคณะสงฆ์ตำบลธาตุพนมและสาธุกับคณะสงฆ์ตำบลฝั่งแดง อนุโมทนาโดยพร้อมเพรียงกัน